ถึงโคราชบ้านเอ็งบ้านเอ็งไม่ต้องเกรงใจกัน
การ์ตูนแมวโคราชสู้โควิด ตอนมาตรการรักษาความสะอาดในสนามกีฬาในการแข่งขันกีฬา สำหรับมาตรการรักษาความสะอาดในสนามกีฬามีแนวทางดังนี้ พนักงานทำความสะอาดทุกคนต้องสวมเครื่องป้องกันส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัด ได้แก่หมวกคลุมผม หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเฟสชิลด์ ถุงมือยาง ผ้ายางกันเปื้อน รองเท้าพื้นยางหุ้มแข็งขณะทำความสะอาด เน้นทำความสะอาดอุปกรณ์กีฬาทุกครั้งที่ใช้งาน และบริเวณพื้นผิวที่มีการสัมผัสบ่อยๆ เช่น ลูกบิดประตู เคาน์เตอร์รับบริการ ราวบันได อ่างล้างมือ โต๊ะเก้าอี้ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ด้วยแอลกอฮอล์ 70% หรือโซเดียมไฮเปอร์คลอไรด์ 0.1% ทั้งก่อนและหลังให้บริการ รวมทั้งซักเสื้อผ้าที่ใช้ในการฝึกซ้อมทุกครั้งหลังให้บริการ ทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศหรือแผ่นกรองอากาศอย่างน้อยวันละ1ครั้ง จัดให้มีถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด แล้วก็แยกว่าเป็นขยะทั่วไป ขยะอันตรายหรือขยะติดเชื้อ ทางนี้ก่อนที่นำไปกำจัดต้องมัดปากถุงให้แน่น จากนั้นส่งกำจัดตามหลักสุขาภิบาลทุกวันเด้อครับพี่น้อง จบตอน